เลยคือบัวชัเกือบแนะ่เย็นเมินว่ะโอ้ยเนาะพี่น้องเลยมวนเธอแรนด์แร,แรนเธอเด้อพี่น้องเลยเแล้วว่าวชอยบัได้เด้อหนีน่อเอาโอ้อออโอ้ยเนาะพี่น้องเลยติดคลองลงไปซับลงลึกๆเออ ว้าวอยากชอยอยู่แต่วู่เี่มันอยู่ฝั่งนี้กันนะ งามผลโอ้ยนะแต่ว่าซื้อมาฝากเด้อโอ้ยหวานเลยดีได้พี่น้องง่วยกันง่ายเนาะเอาเนาะพี่น้องเลยย่างบัดน,นี้ฝนตกบัดไปแข้งฝลบน,นะ พี่นาะพี่น้องเลยแข่งพ่นบาทน,นี่มักแข่งพ่นเนาะเจ้าเนาะโอ้โหปวยได้ละว่าวนี่เห็ดน้ำไร่ดอกแน่นี่ฝนตกบัดแข่งพ่นพี่น้องเลยแข่งพ่นเห็ดเบี้ยโอ้ยครับการเดินกอากาศตะไคายสบายดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัสสุกูสูพ่นเนาะปวายชูในระ่างประเทศกะยินดีต้อนรับกระซูซ่อง อะไรคือเก้าพี่น้องเลยเออพิสิเอา่เอาไม่เงาขึ้นไววเออรูปถ่ายผลเช้ากันเห็ดเลยป่ะโอ้ยน้องพี่น้องเลยเอาเอาเอาจ้เาะเล็กน้อยก็ดังห่าน้ำผ้าน้ำฝนพี่น้องเลยครับเ,เกิระบชัยระวังเหยียบตะปูเด้อ ก็ไป่ใช่ระวังเหยียบตะปูด้ะเอะอเม่บนบัวหนาวเนาะก็ะไ,ดดะได้ปิดคลิปก็ได้ปิดคลิปกี่นี่พี่น้องเลยคลิปที่ว่า ฟังไอ้ช้างเพื่อนบ้านสิอันให้ไอ้ช้างเพื่อนมาเอาเงินนั่นแหละเนาะแต่ว่าว่าให้น้องเพื่อนเข้ามาเศราโฮมเศราอย่างเพราะว่าฝนตกฝนว่าพากันออกไปคนไมมพี่น้องเลยโอ้ยเนาะอะไรเห็ดน้ำบรัยนดองแนนี่เห็ดน้ำบรัยเด้อแนนี่เด้อโอ้ยพี่น้องเลยพวกนี้พากฝนนะเออยอ้อมแนนี่เออ ตกแห้งอย่างนี้ได้พี่น้องเอะไรบ้างเนี่ยทั้งลมทั้งฝนเออหมักนะนี่เนาะคนนี่วุ้ย่านอย่างไรพี่น้องวุ้ย่านผ้าย่านฝนผู้นสองพี่น้องของพนนี่โอ้ยบุ้ย่านเป็นไข่ว้า่าวุ้นย่านเป็นไข่ว่าใช่แน่เกิบมาเกิบเด้เกิบเด้ ก็ไม่ใช่เกือบไงเย็นเมินวะโอ้ยเนาะพี่น้องเลยมวนเธอแนด์แรนด์เธอแด์พี่น้องเลยแล้วว่าซ้อยมาไล่เ้อนี่ยนีน่เด้อเอาเอาเอาโอ้ยเนาะพี่น้องเลยเอาเอา,เอา,เอา รถทุกเชิงทุกอย่างเลยพี่น้องเลยแบบซอยพ่อซอยแม่ได้เบิดเนี่ยเก่งเก่งน้องไม้น้องทายนี่นพี่น้องอยอมรับเยอะผลสนสาดเข่ากล้องพี่น้องเรอสร็จกล้องไหนหนึ่งจีน,นี่สอ,อ,อ,องคนบนนาวเลยพี่น้องเ ໝັກແນ່ນີ້ພົນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງໂອ້ຍຝົນຕົກມເຮັດວຍແນາໄນີນ ก็ได้ยอมนะพี่ดางไงก็นำลาดตารลางมาเลยนี่น้งไม้น้งไม้นำข่าตะลางใช้ไหมเอ้ยฮืนไงน่ำข่าวตะลางแล้ว

โอ้เป็นคลองเลยพี่น,น้อ,นองเลยบ่มีเสียมจกบ่เสียมจกบม่มีบ่เอาเมื่อเมื่อเวลอย่าวางเยอะอย่าวางเลยสายไาฮะออือ

เอา้มาจับให้ลาวเห็นไหมลา,าวีเหยียบเห็นไหมามาจับล้องให้ลาวไหมลาวี้เหเห็ไหมมาจับล้องไหมลาวี้เหตุเห็นจับเด้ลาว,วเวห็น มาเล่นนัไใหล่ะนกอึดเลยเจ้านายยังุ่น

Bữa <laughs> nào không? Bữa oh, kinh nha bạn ว่าถึงอายคนยืนเป็นยังหนาวเลย <c oughs> เมื่อไต่ามหน้ามะหัวเด้อ <c oughs> เป็นไข่เลย memang dia sanggai kira ơi นะครับวันนี้เนาะดูโอเควันอ่ะจับใจได้หลายไปอือโหมาทางนี้ป๊าสิเร็วแล้วโอ้ยจังแม่นเจ้าบ่นหนาวเนาะบ่นหนาวบ่หืมระวัวงเดิ่นี่ตะปูนี่ เหรอเหยียบตะปูเลยฮ้เหยียบตะปูนะห่านข่าเลิกวะอือบึงเนอะน่ลราบ่กว่าห่อย็ดยามผลตอนนั้นมันนักก็ไม่ต้องย oh. ่อเด,ด,ด,ด้อะห่ออจะย่อก็ได้ ใช่ป่ะมะรบายชิยชอยไหมอึบชอยกันชอยกันพี่น้องเดี๋ยวรบาว่างกันเนอะราบาข้างเดียวเอาเออเลยเป็นกระหู้เ้พี่น้องแบ mày là mình ngàm bảy là mình ngàm mình bo đe bo nhằng nó, à, con nho con có đay má, ô bẹt đôi bọ, ừ, nhấp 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 nhấp, hừm, <laughs> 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 à. hừm ดุเนี่ยนี่ชุเเดเวน,น,น,น้ะดูยามผลเนาะโอ้อ้ามีรหมอ้ามออก่อาใก็ได้วงนี้ไปแล้วเขายังเชไดจูดได้แบบมันแห้งจูดเอากองไว้นี่ก็ได้เอากองไว้นี่ก้อนก็ได้นี่ไม้มมมอ้ไม่เลยอืมกไว้นี่ก็ได้นองไม้ โอ้ฝนตกเลยบอยแล้วครับโอ้โ้เฮ้ยเนาะจงเหมือนฝนห่าวเนี่ยฝนนอกพี่น้องเลยอ่าฝนตกอีกแล้วบ่เช้ากันบ่าบ่พักกันบ่าอ่า เป็นได้พี่น้องกับเห็ดนันเห็ดนี่กันเนะาะให็น่ะอฮะเอ้าเล่นกลับแล้ววันนี้อยากมาเพิ่อนอยากมาเล่นน้ำผลน้ำว่อน่ะฮะจะมาเล่นน้ำผลมาเห็นกล้องแล้วเล่นป๊บ

บ็ไ bon ด oh, uh, ้ยากบอกได้พี่น ah, ้องเลยอันน้องไม้นองทายเพื่อนนี่แต่ละเคสนี Britney ่เราต้องบอกว่าเออเก็บใบมงนั่นมงนี่มงนั่นมงนี่พี่น้องเลยแต่ว่านี่คือน้องเพิ่นคิดเองได้พี่น้องเลยได้บอกบ็ได้ก้าวอย่างเลยน้องเพิ่นเฮ็ดเองเนาะน้องเพิ่นเฮ็ดเองคิดเองทุกอย่างพี่น้องนะ่ะกระเบิงนาอพี่น้องเลยว่าคอยพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิงบ้าน้องเพิ่นเฮ็ดนี่ คืออยว่เนาะพี่น,องงน,ออน้องไอ้ถือเยว่เนาะการใบม้งใบไม้พี่น้องทั้งมาได้ก็เออกัโอเคอยู่เนาะเพ่นไว้พี่น้องเงนโีโต,โตโตที่มันสามารถใส่งานต่อได้น้องเพ,พิ่นก็แยกไว้พี่น้องเงนี่ยโตที่ว่ามันกระติกกระต้อนน่องเพิ่นก็นเอาเก็บไว้ตั้งหา้าเงนาะเรียบร้อยแบบนี้เนาะม้วนม้วนเล่นน้าพ่นนี่ม้วน บนาวเนอะครับแยกไว้พี่น้อง่อไปอาจจะได้เห็ดมีเงินมีคำเห็ดเงินคงเหินครัวก็ได้เนาะแต่ว่าไรก็อยางออกช่ออยย่พี่น้องแต่ว่าโอ้ยผลเลยเนาะ ออกไปนี่ก็เปียกเลยแล้วนี่พี่น้องเสือกข่าตัวเดียว,นวเยวนะาะฮะยังจะว่าไงฮะจะบอกให้เอื้อจะพ่อบ่ะอเออหนาวเลยเนาะหนาวแล้วบะหนิกัวนาวกัวนาวเออระวังเด้อดินมันลม,นลานลมหาแนวมะฮองเด้อขาค่ำนะน,น่ะ นี่น้อยก็ที่รถเป็นพี่น้องเลยไอ้ยน้องพรน้นองกึ๊กนี่ยังบัวทันได้กล้าฮอดขี้รถเจ้านี่น้อยนี่แว็นฮอดเส้นโปนนะบ่เนี่ยไปบ้านบ้านดงเคยขี่ไปบ่บ่เคยบ่เคยเออทไปน่องไม้ได้เคยไปบ่บบเคยไปบ้านดงบ่เ,เออแต่จเจ้ายังบ่เคยเนาะน้ะนองพร ไปแถวนี้เนี่ยไปแถวนี้เนี่ยพ่อแม่ให้ขี่อยู่ให้ขับอยู่เนาะแต่ว่าขั้นไปไกลกะมันอันตรายเด้วอย่าพาพี่ไปคนเดียวเด้ออ่ายังน้อยเยอะพี่น้องเลยทางนั้นยังบ่ได้ยอมเลยพี่น้องเลยเผ็ดไห่แล้วเผ็ดให้แล้วเลยเนาะผู้น้องนี่บวบไปแล้วคีชบแหล่แล้วอัวเป็นยังพี่น้องเลยอติแต่มันหนาวพี่น้องเลย เออแล้วนะว่าเรียบร้อยอ่กินยช่ป่าวมาลำไยหวานนีน่ฮะนี่นี่ชิมมึงดูหวานยช่ป่าคันหวานเลเชี่ยวห้กินคันเบาหวานแล้วเบให้กินชิมมึงดูอือมอ หวานหวานพี่น้องครั ừ. บหวานบ่หวานหวานเนาะกินอยู่บ่ยอยู่เพื่อนมีบ่<ฮ>บ่มี<ฮ> <laughs> เอาเ่อ่ะแต่ว่าชื่อมาฝากเด้อโอ้อยหวานด้ดีได้พี่น้องง่วยกันหญ่เนาะทำไงทำไงโรคยู่ปีนี้อยู่ใส่ก็พอได้กินพี่น้องไงโอ้ยฝนตกเมื่อได้ยู่บ่ะละบวาน มากกินใช่ป่าลำใหญ่มากเกินเนาะอ่าให้เอ้ยกินน no ้ำแน่ค่ะซีมึงเนาะหวานอยู่ป่ะอ่าก็ได้หนาวก็ได้ยังถังนม้วนยังเดียวหังมวนดิอ่ามวนเนาะขันได้เด็ดน้ำผนเนาะเออ อย่าลืมอันชื่อยาสะหัวมาสะเด้ออ่าจังหน่อยสิเป็นไข่คือแม่เลยอ่าเรียนน้ำพลแล้วก็อาบน้ำสะหัวเลยหวานป่าหวานอ่าแอบเนาะเมื่อที่รีอาบน้ำด้วยอีกเมื่อนี่ไปอาบน้ำหัวอีกฝนตกแห้งม่วนไปฉอนฝนตกแห้งม่วนไปฉอนสิไปฉอนบ่นี่นะได้ มันมันก็ได้อีบอไปได้บันทิดอ๋อบันทิดไปฉอนมาได้เนาะมีแต่ไปอาบน้ำยิ่เชอร์อาบน้ำปลาปลาบ่ได้บ่น้ำปลาปลายู่งเชิญอาบก็ได้มันม้วนมีแต่อาบม้วนมันบ่ม้วนเนาะอาบน้ำปลาปลาเนาะมะม่วมูเล่นเนาะไปอยู่พุ่นมีมูเล่นเนาะขึ้นต้นไม้โตนี่บอฮะบอย่านว่าขึ้นไปต้นไม้เนี่นี่โตนลงน้ำคะเคยอยู่บอฮะ น้ำใหญ่เคยอืมระบาวแต่ยังน้อยนี่ขึ้นปลายเพื่อแต่กระโลดลงมาแบบน,นี้ถ่วม,ม,น,มน้ำขึ้นจะเนียวเออหมวนแน่น,น<ด><ะ>อ่ะอ่าออเออเอาโอเคสามีแต่ว่าทั้งระบาวสิได้ออกฟ้าเด้อแับนี้เด้อโดยมือเอื่นเพื่อค่าช่างระบาวสิมาจ่ายเนาะเพราะว่ามื่อนี้ฝนตกพี่น้องได้โทรบอกข้างอ้ายเพิ่นแล้วมือเอื่นแจงสิ มาจ่ายพี่น้องเลยอโอเคสบายดี้ะน้องเด้อโดยปะพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทางมาไลก็ช่ได้ล่ำลาแล้วพี่น้องหาทางเมื่อก่อนบาทนี้ขอบ,บุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเลย FC เบอร์จะผูกทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามนะครับสมทา้งซองมาไลเนาะสำหรับคลิปนี้ล่ำลาเด้อพี่น้องเด้อชี้ออกเมื่อเลยบ้านนี่ไปไปไปเฉไป,ฉไปอือเนะาะระวังเด้อคอยเด้อ คอยครับเด้อคอยครับเด้อหมื mm ่นย่ำฮะอ่าขบพี่น้องแข่งแข่งผลเมื่อเลยเนาะอู้ร้อยรอยรอยพี่น้องเลดีๆเด้อดีๆเด้ออ่าดีๆเด้อล้มเด้ออ่าเก่งจิหดอกน้องเพผนกับพี่น้องเลยปะเจอกพี่น้องเลยพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ